หกราศีรับทรัพย์ใหญ่ หกราศีเข้าพรรษานี้ผ่านพ้นกรรมแล้ว ดวงมงคลโคจรหนุนรับแต่ทรัพย์ใหญ่ หกราศีขออโหสิกรรม ใครที่คิดร้ายจงออกไปจากชีวิต เข้าพรรษานี้ผ่านพ้นกรรมแล้ว เหลือแต่คำว่ารวยอย่างเดียวเท่านั้น เคยอาภัพเคยช้ำ เคยโดนสาป วันนี้เข้ามากลับโดนเอง ชีวิตไม่ง่ายแต่ไม่มีอะไรขวางได้อีกต่อไป เข้าพรรษานี้ดาวมงคลโคจรหนุนรับแต่ทรัพย์ใหญ่ จุดไฟในใจรับพลังใหม่ ใครที่เคยบั่นทอนจิตใจขอส่งคืนกรรม เข้าพรรษานี้ขอขมาถวายเทียน และปลดล็อกชีวิตต่อจากนี้รวยดีซึ่งได้แก่ ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีธนู ราศีตุล ราศีมังกร ราศีพิจิก ขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอส่งคืนกรรม